สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวคนเกิดวันศุกร์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปส่องคนรักเก่าของคนวันศุกร์ คนที่ส่องได้แปลว่าคนที่คุณจบกันไปแล้ว เลิกกันไปแล้ว หรือ รักๆเลิกๆนะคะ ส่องได้เช่นกัน ไพ่นี้เป็นไพ่องค์รวมนะคะ มินไม่อยากให้คุณเอาไปยึดมั่นว่าเป็นของเรา บางทีมันอาจจะตรงกับคนวันศุกร์ในแง่มุมบางอย่างบางคนหรือเรื่องดีๆก็ได้นะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่ดีมาขอให้ได้รับพลังงานที่ดีนะคะ ถ้าไพ่พลังงานมาดีเนาะ ไพ่เป็น vice versa อ่านสลับกันได้นะคะ มาดูกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ เป็น The Sun ขึ้นมาในตำแหน่งเจ้าชะตา นะ คุณมีองค์พระพิฆเนศปกปักรักษาอยู่นะคะ หรือคุณไปไหว้พระพิฆเนศเนาะ หรือ คุณกำลังมีแรงบันดาลใจ มีพลังงาน คือเรา จะได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้นทำให้เรามีความสุขมากขึ้น บางคนได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง บางคนได้อยู่รวมกันกับครอบครัว บางคนมีความสบายใจขึ้นเพราะไพ่คุณออกมาดีอะค่ะ โอเค คุณคุยกับคนธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุลมตุลกุมเมถุน Star ชาวกุมลัคนากุมนะคะ เด็กถือไม้เท้าคือธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนอายุน้อย Temperance ชาวธนู The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎคนต่างชาติ คนแดนไกล ต่างอายุต่างศาสนากัน สี่ไม้เท้าบ่งบอกถึงความประสบความสำเร็จค่ะ ความ ที่คุณคือทำอะไรมาเนิ่นนานแล้วมันเกิดประโยชน์เกิดผลกับคุณ ถ้าเป็นราชการแปลว่าคุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สอบอะไรก็แข่งขันผ่านนะคะ เพราะตรงนี้มันขึ้นมาดี 10 ถ้วย ไนท์ถือถ้วย นะคะ แล้วก็จะติกชาวตุลลัคนาตุล1ถ้วย บางครั้งบางเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะจบบางอย่างเพื่อได้เริ่มต้นใหม่ มีความสุขมากขึ้น กับสิ่งที่ผ่านมาเราอาจจะเคยเหนื่อย เคยเจ็บ เคยไฟท์อะไรกับบางอย่างมา แต่ตอนนี้มันถึงเวลาที่เราจะมีความสุขแล้วนะคะ ค่ะ The Chariot หมายถึงว่าคุณมีโอกาสได้พบรักใหม่กับคนต่างชาติ คนแดนไกล ต่างอายุ ต่างศาสนากันได้นะคะ บางคนเริ่มต้นงานใหม่นะคะ บางคนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ชีวิตมีความสุข มีความสบายมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเนาะ เพราะไพ่ออกมาดีนะคะ มาดูฝั่งเขาบ้าง ฝั่งเขารู้สึกว่าเขารู้สึกเสียดาย อาลัยอาวรณ์ ผิดหวังในเรื่องที่อาจจะเกี่ยวกับคุณก็ได้นะ เหมือนเขาไปเริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่างแล้วมันไม่เป็นดังที่เขาคิดเขาหวังนะ6เหรียญพวกนี้ไพ่พวกนี้นะคะ The Empress หมายถึงว่า เขายังคิดถึงคุณอยู่อ่ะ เขายังถือคุณไว้อยู่ในมือนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเดี๋ยวมินดูดีกว่า ว่าอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงบ้างคนวันศุกร์ อดีตที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงบ้าง The Hermit นะคะ ชาวกันลัคนากัน อดีตที่ผ่านมา เหมือนคุณกำลังคิดกำลังทบทวนในความรักว่าจะเอายังไง หรือมีความนิ่งความเงียบใส่กันนะคะ คิงดาบน่ะ มันเหมือนคุณเลยควีนดาบตรงเนี้ย ความรักความสัมพันธ์นี้ มันเป็นคำพูดคำจาที่อาจจะเป็นการขัดแย้งกัน หรือพูด ตึงๆใส่กันนะคะ คล้ายๆว่า ก็ถือดาบใส่กันนะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไพ่สำรับบางสำรับนะคะ เขาบอกว่าเป็นราชินีราชาที่อยู่บนน้ำแข็งนะคะ บทจะนิ่งก็นิ่ง บทจะมีทิฐิมีอีโก้ก็มีทิฐิอะไรประมาณนั้น ที่ผ่านมา The Death ความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อย มันหนัก มันเจ็บนะคะ มันเสียใจ มันเจ็บปวดอะเนาะ รู้สึกมันหนัก มันเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ 9เหรียญ ความรักนี้มีความรู้สึกว่าเรารู้สึกโดดเดี่ยว หรือ มีคนที่ไปเลือกอะไรบางอย่าง เลือกเงิน เลือกงาน เลือกอะไรเป็นของตัวเองมากกว่า หรือเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง หรือนิ่งเงียบในความรักความสัมพันธ์นะคะ มีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์คุณ The Temperance ชาวธนูลัคนาธนูความรักนี้มันไปไปกลับกลับเสมอสำหรับคนวันศุกร์ที่ผ่านมาหรือ คุณกำลังพยายามปรับกำลังพยายาม balance หรือเรา อาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยู่ใกล้แปลว่าใจมันห่าง The Hangman คือมันรู้ทุกอย่างอะ คุณรู้หรือเขาก็รู้ก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ นิ่งได้แต่เงียบ ได้แต่ติดขัดมีปัญหาไปต่อไม่ได้ กลับไม่ถึงอะไรบางอย่างนะคะ สี่ดาบ นิ่งเงียบใส่กันนะคะ หรือคนที่คุณเจอเขาอาจจะเป็นคนรู้สึกเก็บนะคะ ไม่พูดไม่จาไม่บอกไม่กล่าวก็ได้นะคะ ยังรักที่จะเป็นกับตัวเราส่วนตัวอะไรประมาณนั้นก็ได้ มาดูกันว่า เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ ชาววันศุกร์ คนรักของคุณ คนที่คุณคบ คนที่คุณคุย หรือคนที่ คุณกับเขาเลิกกันแล้ว หรือห่างกันออกมานะคะ รักๆเลิกๆก็ได้ เขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดว่าคุณเป็น The Sun น่ะ เขายังคิดว่าคุณเป็นสิ่งที่ดีๆอยู่นะ เห็นไหมไพ่ของเขาออกมาว่าเขาเสียดายคุณน่ะ ยังอาลัยอาวรณ์ยังคิดถึงอยู่ ที่ผ่านมาเขาคิดยังไงคุณหนึ่งนะคะ ถ้าเขาไม่มีปัญหาเรื่องการเงินช็อตเงิน <laughs> ก็แปลว่าคุณอาจจะเคยช่วยเหลือเขาก็ได้นะ ไพ่เป็น vice versa อ่านสลับกันได้นะ ตอนนี้เขาบอกเขาเหงามาก เขาน้อยใจ เขารู้สึกโดดเดี่ยว เขาเหงาอะ Knight ถือดาบธาตุลมตุลกุมเมถุน ความรักนี้เราอาจจะรู้สึกว่าอารมณ์เหวี่ยง อารมณ์วีนไฟกัน หรือความรักความสัมพันธ์ มันเต็มไปด้วยอารมณ์นะคะ ในการตัดสินใจปัญหาก็ได้นะที่ผ่านมา ต่อด้วยเห็นไหมคะ Clarify ได้5ไม้เท้า มีคนเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์พวกคุณหรือเปล่า หรือพวกคุณ มีปัญหางัดข้อกันเห็นไหมคะ ขัดแย้งกัน ทัศนคติไม่ตรงกัน คนนึงจะช้า คนนึงจะไว คนนึงอยากได้อะไรที่แบบ ทำไมมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอะ ความคิดไม่เป็นคนละทางก็ได้นะคะ หรือ มีคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้พวกคุณมีปัญหากันก็ได้นะคะ เขาคิดยังไงคุณอีก ควีนดาบ เห็นไหมราชินีน้ำแข็งนะเขาคิดว่าคุณน่ะอีโก้ที่ถี่สูงหรือความรักความสัมพันธ์นี้เราไม่ง้อกันเราไม่มองกันเราไม่ค่อยใส่ใจกันนะคะต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างเงียบ อะไรประมาณนั้น แต่ว่าเขาก็ยังอยากมีคุณไว้นะไนท์ถือถ้วยเขาก็ยังอยากรอคุณง้อก็ได้ <laughs> หรือเขาอยากจะง้อคุณนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมา1เหรียญนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกรเขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะเขาก็ยังคิดว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะคบนานๆหรือคุณเคยคบกันนานๆก็ได้นะคะเคยอยู่กันเป็นครอบครัวหรือไม่ได้อยู่ก็ได้แปลว่าคุณรู้จักกับเขามานานนั่นแหละ เขาก็คิดอย่างนั้นนะคะอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณอีกแต่ที่ผ่านมามันเครียดมันคิดเยอะคิดมากมันมีดราม่าอะไรหลายๆอย่างทำให้เขารู้สึกเครียดรู้สึกสับสนนะคะรู้สึกอะไรหลายๆอย่าง ก็เลยรู้สึกว่าปล่อยเวลาไปก่อนก็ได้แต่ใจเขาอยากมาง้อเรานะเดี๋ยวดูดีว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ นะจ๊ะชาววันศุกร์จะเป็นยังไงบ้าง แนวโน้มความสัมพันธ์ชาววันศุกร์จะเป็นยังไงบ้างมีโอกาสจะได้กลับคืนมาไหม แต่ไพ่พวกนี้2ถ้วย ชาววันศุกร์1นะคะคนโสดเพราะว่าไพ่1ถ้วยขึ้นมา1ถ้วยวันศุกร์คุณจะเจอ ความรักที่คุณกับเขามีความรู้สึกดีๆให้กันนะคุณอาจจะเจอคนที่อายุน้อยกว่าหรือเขาเป็นคนมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จโปรไฟล์ดีการศึกษาดีหน้าตาดีเป็นคนต่างชาติเป็นคนแดนไกลหรือตัวเราก็ได้นะวันศุกร์คุณจะมีความโดดเด่นคุณจะมี พลังใจมีออร่าเป็นพิเศษนะคะคุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขมีพลังใจที่จะลุกขึ้นทำอะไรแต่งตัวดีๆสวยสดงดงามไพ่พวกนี้ขึ้นมาดีมากๆนะคะคุณจะหรือคุณกับ คนที่เคยห่างไปนะจะกลับมาคืนดีกันก็ได้นะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมา The Empress นะคะเป็นดาวศุกร์เป็นดาววีนัสเนาะถ้าคนโสดคุณจะเจอผู้หญิงที่พร้อมที่จะให้เป็นผู้หญิงที่ คือมีความเป็นเพศแม่นะคะอาจจะอายุมากกว่าคุณก็ได้อายุที่ต่างกันแต่เขาสวยรวยทรัพย์มีเสน่ห์มีโปรไฟล์ดีหน้าตาดีการศึกษาดีอะไรประมาณนั้น หรือEmperor นะคะถ้าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ2ถ้วย Emperor กับ Empress เป็นไพ่ Major ชุดใหญ่เป็นไพ่คู่กันนะคะไพ่จักรพรรดิกับไพ่จักรพรรดินี2ถ้วย ถ้าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันถ้าคนโสดจะพบรักนะคะ The Star มีคน ขอพรอะไรต่างๆนะคะมากมายขอพรให้ได้เจอความรักขอให้ได้เจอรักแท้ นะคะ ความสัมพันธ์มีการได้มาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหานะถ้าคนที่รอเคลียร์ปัญหามีการย้อนกลับมาแล้วเคลียร์ใจกันไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ คิงถือถ้วย Temperance ชาวธนูลัคนาธนูความรักนี้ จะกลับมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงพร้อมกับการปรับตัวเข้าหากันพร้อมกับการ balance แล้วเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ Knight ถือถ้วยไพ่ออกมาดีนะมีคนกลับมาง้อมาขอโอกาสจากคุณนะคะไพ่ Magician กลับมาแก้ไขปัญหาบางอย่างกลับมาเริ่มต้นใหม่มาคุยมาเคลียร์กันไพ่มันขึ้นมาดีนะคะ มีการได้ติดต่อได้สื่อสารกันนะคะ ส่วนคนโสดแน่นอนล่ะ คุณจะพบรัก คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคย คนรู้จัก เป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียน สมัยประถมมัธยม พวกนี้ได้หมดเลย หรือคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตา แต่อย่าลืมนะคะ คนที่ใช่จะมาในเวลาที่ใช่ ไม่ใช่ว่าใคร กลับมาแล้วก็จะเป็นคู่ของคุณหมดไม่ใช่นะคะ ถ้าคุณไม่โสดหรือเขาไม่โสดแปลว่าไม่ใช่นะคะ มันต้องมาในเวลาที่ใช่ด้วย คนโสดจะพบรักนะคะ 2ถ้วยเห็นไหม The Emperor Empress ขึ้นมาเลย มันเป็นความสุข มันเป็นพลังงานที่ดีๆนะคะ วนเวียน วันศุกร์น่าจะดีมาต่อเนื่องแล้วนะคะ คนโสดคุณจะพบรักใหม่ นะคะ ส่วนคนที่ห่างไปมีโอกาสได้ย้อนกลับมาเพื่อเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหา มีการปรับตัวปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพื่อเข้ากัน นะคะ เพื่อให้มีทิศทางในแนวเดียวกัน บางคนขอพรอธิษฐานให้ได้เจอความรัก บางคนขอให้ความรักกลับมา ถ้าเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ มินขออนุญาตเก็บ ขอดูการเงินการงานนิดนึงของคน วันศุกร์นะคะ ที่จริงเป็น <laughs> สองคนรักเก่าแล้ว แต่ว่ามินขอดูนิดนึงนะคะ เพราะไพ่ออกมาดี สำหรับคนที่ว่างงานตกงานหรืออะไร ถ้าคุณไปสมัครงานนะคะฟังดีๆนะคะ สมัครงานเนาะ อย่ามาพิมพ์บอกนะว่า นะคะ บอกว่าการเงินดี ไม่ได้ทำอะไร การเงินดูซิว่าจะมาทางไหนนะคะ คุณก็รู้อยู่แล้ว คุณนอนอยู่บ้าน <laughs> เงินจะมาทางไหนล่ะคะ เงินไม่เคยตกจากฟ้าหรอกนะคะ เช่น ถ้าบอกว่าดวงมันเปิดแล้ว การเงินการงานดี คุณต้องลุกขึ้นมาทำอะไร หางานหาเงินต่อเติมอะไรที่เราจะต้องทำดูทิศทางเศรษฐกิจถูกไหมคะ คุณจะ น้องๆหรืออะไรนะคะ จะสอบแข่งขันผ่าน มีโอกาสสอบผ่าน แล้วก็มีโอกาสได้งานใหม่นะ ถ้าคุณหางานใหม่ The World นะคะ อาจจะเป็นงานต่างชาติงานแดนไกล พวกนี้ขึ้นมาเนาะ เด่นทางนี้นะคะ Justice มีการตกลงเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างด้วยนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา คิงถือไม้เท้าคุณเก่งอยู่แล้วค่ะ มีความสามารถหรือคุณจะเจอคนที่มีความสามารถมีคนที่เก่ง ไพ่พวกนี้คุณอาจจะมองอนาคตไปข้างหน้าบางคนทำงานมากกว่า2อย่างขึ้นไปนะคะ คุณอาจจะมีทางเลือกตัวเลือกเข้ามาเรื่องงานต้องมีอะไรที่ต้องตัดสินใจ แต่ถ้าคุณตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผล นะคะ ด้วยความมีประสบการณ์ของคุณมันจะผ่านไปด้วยดี คุณจะตัดสินใจถูกนั่นเอง มินขออนุญาตเก็บ ขอไพ่แนะนำให้คนวันศุกร์นะคะ ไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง ไพ่จะแนะนำยังไงคนวันศุกร์ Emperor นะคะ Empress ไพ่ขึ้นมาเป็นคู่กันอีกแล้ว10ถ้วย ไพ่ใต้สำรับเป็น6ถ้วยนะคะ สิ่งเก่าๆจะย้อนกลับมาเป็นคู่ของคุณ ถ้าคุณกับเขาเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันละค่ะ เห็นไหม จะกลับมาเป็นครอบเป็นครัว ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ ถ้าคนโสดคุณจะพบรักนะคะ ที่เป็นคู่ครองถึงเวลาที่มีคนมาเติมเต็มความรัก ความสัมพันธ์คุณให้สวยสดงดงามให้สมบูรณ์แล้ว ส่วนคนที่มีปัญหาถ้าเป็นคู่กันแล้วมีโอกาสย้อนกลับมานะคะ เป็นคู่กัน คู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอก วันศุกร์มีโอกาสได้รถใหม่นะคะ หรือต่อเติมบ้านหรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง หรือได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือถ้ามีความรักอาจจะเจอคนต่างประเทศต่างชาติ พวกนี้นะคะ ได้ด้วย ขอบคุณมากมายค่ะ คนวันศุกร์ดูดวงส่วนตัวนะคะ หน้าจอมี ID Line และใต้วิดีโอคลิปนี้ก็มี ID Line และค่าครูมินก็ทิ้งไว้อย่างเรียนนะคะ ทักไลน์เข้ามามาติดต่อสอบถามรายละเอียดกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ